อ๋อปานสอนในอจ้องว่ามันเจอปานอ่อนอันว่านั้นเปลี่ยนเส้นไหนนี่ปานสอนในนอจ้องว่ามันเป็นปานอ่อนหามีเสียงเยียงน้องอีปีต้องมุกไฟไม่อำไรเสือจ่อเหมือนเปิ้นกวนน้ำ มังปอกว่าวนซ้อมลองหากันเย้าเอาลุทามในใจพี่กินน้ำความยอมมันเจ้ากินข้าวปออำลงอะไรกองคอ เปิ้นตามวนมวนจอบจอเฮาตางวมงอนังทอมเปิ้นอบลาสู้ลูกเม คะเลอ่อนคอนันปันมอ พอปีใสยักเวเปิ้นเฮินนาตะเฮินห้องของก้อนปอไหลตังคอยเปิ้นใน เนี่ย ตอนนั่งสะเทือนเหมือนเสียงเอียงคำก็จะไม่สร้างกิ่งซ้ำตับตวน ลอย ในก็ยังไหลมีก็สับคุมกวนก็นอน ความผาค้างอันนี้ผาค้าง ด้วยลูนูอ่อนในอ่อนจอนอ่อนคนคอนซาเปียวเหมือนเนื้อต้นพุยเกี่ยงก็ไม่หก ฟัง ในก็ยังไหลมีลูกลางเลียเมอ่อนนอน ห่มห่างเดียวในเออ นอ ตัวนางเป็ดนานงานจ่าปะมนปะวาสกาเสืออยู่น้ำเมกวางอยู่สร้างเนยกันสองน้องยังตึง เขียว ในก็ยังไหลมีก็มีเสลุยเล่นเนเกียก็ยัดใส่ อ่อนมาคือมาคือ เสือนมาอ่อนสาวอ่อนปอมาอย่าชวงขึ้นมาตึกยาเมียนฟองมลุนจ่อเสือเสือ ยามมือมือเขาปล่อยเขาลำก็มีก็มาลัดความต่อขยมสวมตอนสู้กันในเออนอ สาในไว้ให้ปีสาวสอนหันลายลายสอนคอยลุ่มลุ่มเปลี่ยนกวนก็ชุม สดชุมปาน คือลองผ่านลองมีนั่นสีแขนกลางน้องตางปีถึงปีปอเลยกลางผ่านกันก็เมืองเมือง ก็เปื้อกู้สู้กามเจไลเจน้ำยาสักก่อนนอนเฮาปีอนสุดตองไว้อำเทิกปองพอคำยุ่มโคเทิง เมืองเสียงเฮาในนอเปื่อนปอเลยเศร้ามวนอยู่เปียวเฮาตามาก็เอาวัดเมืองกลางเย้านอนเนี่ย อ๋อในน้องเปลี่ยนชื่อเลยไหนฮักอยู่แหลมไรไม่ใส่ปีเปลี่ยนชื่ออันวันนั้นเนี่ยฉันเอาไปถอมเสกกำนา น้องเออฮักกันเย้าไปไล่แกนไม่เนอใจ พักกันเย้าไปละอยู่ห่มปวงก็นอห้องเฮือนวันปีคำวันเนอ อันนี้เป็นวดวันอาจองสิห้องที่เปลี่ยนมานี่ฮักเออเปลี่ยนมา พักกันเย้าไปเลยกันใน มันไม่ตวน นาเลือบนอาลา ปาเลไซปีมีวัตถุ ขามเปลี่ยนตามตวงสุกอกที่เนอเสอในเออนอ เฮยามือลอกาจันทาจะมาวิปากาวัตุขะตอบขอบขึ้นอุเตือนปิติฮักทวงคำเอาคำกวบมา น้องเอ๋ย ปีมีวุฒก็ปิเตคำน้องมีกามก็น้องสามตา สามตาสามยังไงหมอกงัวที่ในน้ำตึง ไฟ เปิดลองตั้งฮักใจปีสู่ในที่ไว้เปลี่ยนลองตั้งไม่เมา ไม่เมา ย่องซ้อมมากอบสู่เรา เนอปีตาใครมีเศษปีกอ่อนเมื่อนั่งกาขวัญนกเปอ เปอโม สอซ้อมมาจนไป เป้า ตีห้องหาว่าเราน้องปี เราน้องปีสู่เปียบเมียบ เจ็ด มี ที่เห็น เรา มีทุ่งเมืองละลาใน นอ อ๋อน้องเอ๋ย ฮักกันเย้าสู่ไปไล่กันในมันไม่เนื้อใส่ตานเลยอันวันนั้นน้องหลีพูดถึงอยู่เนาะโอ้น้องเอ๋ยปีมีวุฒิก็ปีเด็กขามไรน้องมีกามก็น้องสามลาปีน้องสามลาปีสั่งเป็นไรเต้ปีบอกให้มีปีกง่ายหนังนกปอเออเสห้องหาว่าน้องเอ๋ย น้องเอ๋ยสู่ไปเปียบเขามีตีละล่ะเนาะ น้องเอ๋ยน้องในยินข้อความปีฮะถึงน้องมีเยินใส่เยินคอเสียลาดว่าข้าน้องมีในโอว่าในตอบคอมาเฮ้ยปีโป้ไรก็เย็นใส่ละเนาะ น้องเอ๋ยขอเมื่อปีกินก็ใจสุข ขอเมื่อปีลูกก็